ผมก็รู้สึกว่าเออมันก็คึกคักขึ้นเนาะแล้วก็เห็นทุกคนก็แบบเวลาขับรถผ่านทุกคนก็ดูมีความสุข enjoy อะไรอย่างเงี้ยเล่นน้ำกันอะไรก็รู้สึกว่าเออมันชุ่มชื่นเนาะ
อืมปีนี้ได้สาดน้ำหรือยังหรือว่างานมันแน่นครับพี่เจฟ
เออผมเนี่ยได้สาดน้ำตรงนี้แหละช็อตแรก
<laughs> เออ
แล้วบอกว่าโอเคละเมื่อกี้เล่นคอนเสิร์ตก็คือตัวเปียกมากไม่ต้องมีใครสาดเลย
เอ
ใช่ใช่
อ อาฝากเชิญชวนกันหน่อยเพราะว่าในส่วนของสงกรานต์รางน้ำก็ยังมีอีกหลายวันครับพี่เจฟ
ครับผมก็ฝากนะครับผมอภิมหาสงกรานต์รางน้ำนะครับผมตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายนถึงวันที่ สิบหก เมษายนนะครับผมก็ เรียกว่าคือทุกเนี้ยมาตอนนี้คือครบทุกอย่างอาหารกินการเล่นน้ำหรือว่าทุกอย่างมี provide ให้หมดแล้วก็เราแบบค่อยๆชิลๆได้ด้วยแล้วก็มีศิลปินมากมายอย่างตอนนี้นนทนนท์น่าจะเล่นอยู่ข้างนอกผมหมั่นไส้เขามาก
เออ <laughs> อ่ะ
อ่ะ การยังรับงานแบบ ไม่พักไม่ผ่อน
โอ้
จริงๆนี่เป็นงานเดียวที่แบบหลังจากที่แบบห่างมาแล้ว
อืม
หลายเราไม่ผมไม่ได้ร้องเพลงมานานเพราะว่าเตรียมคอนเสิร์ตก็เลยไม่ได้รับงานเลยแล้วก็นี่เป็นงานหนึ่งที่เออได้มาแบบเฮ้ย
อืม
warm up ก่อนขึ้นคอนเสิร์ตด้วย
เออ มันเหมือนกับได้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 เช็คตัวเองเนาะได้แบบได้มาได้ได้มาจอยกันจริงๆคิวมันแน่นขนาดไหนพี่เจฟ
ใช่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  ก็ ก็โอเคอยู่
เออเออแต่ก็ยังได้ดูแลตัวเองอยู่เนาะ
ครับผม ก็ยังมีเวลานอนเต็มอิ่มแปดชั่วโมง
เออ เพราะว่าหลายคนเป็นห่วงสุขภาพว่าเราทำงานเยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่แต่ว่าผมยังมีเวลานอนครบแปดชั่วโมงไม่ต้องห่วง
<laughs> อ่า สบายใจได้
ใช่ใช่
สงกรานต์เจฟไปเราเล่นที่ไหน เรามีกับสงกรานต์ไหม
เราก็ไม่ค่อยได้เล่นที่ไหน
อืม
เราเราจริงๆเมื่อก่อนเราเคยเล่นสีลม
อ่า
อ่าแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอเราอายุมากขึ้นมันไม่มีแรงจะสู้
ยัง
เจฟเอ้ยพูดแบบนี้
ลูกว่าเขาก่อน
ดูเรา
ถึงคิวพาหลานมาแล้ว
เหมือนเสียงเหมือนผมกดเอฟเฟกต์เลยพี่
<laughs>
เอาไว้ว่าแบบพอรู้สึกว่าโตแล้วรู้สึกว่าแบบยังแบบไม่รู้จะไปแบบไม่ไหวอะไรร้อนอะไรเงี้ย
จำได้ไหมว่าสงกรานต์สุดท้ายที่เป็นเล่นแบบจริงๆจังๆเลยมันคือผ่านมาเมื่อไหร่แล้ว
ตั้งแต่มสามเลยมสาม ใช่ ตั้งแต่มสามเลยแล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลย
แต่ทำไมอะทำไมเราถึงได้แบบห่างเหินกับสงกรานต์ขนาดนั้น
เออ
รู้สึกว่าแบบได้เห็นทุกคน enjoy ก็มีความสุขแล้วรู้สึกว่า
เออ
มันแบบไม่รู้ว่าผมมันอาจจะรู้สึกว่าโดนสาดน้ำแล้วมันมันต้องตัวเปียกขึ้นรถแต่ว่าสิ่งที่อร่อยที่สุดในช่วงสงกรานต์คือข้าวไข่เจียว
อ่าเราเราเคยแล้วเราผ่านจุดกินข้าวไข่เจียวมาแล้ว
ใช่ข้าวไข่เจียวอร่อยมาก
เออ
ที่นี่มีด้วยนะครับ
ขายของเหรอ
ใช่
จริงจริงจริงๆมสามก็เพิ่งผ่านมาไม่นาน
ก็ผ่านมาประมาณสองปีครึ่ง
อ่า
ใช่
นิดหน่อย
ใช่ตอนนี้ก็มห้าปิ่มปิ่มมหก
เออ
ใช่ใช่
แต่แต่วันนี้เหมือนแบบได้ย้อนวัยเนาะได้แบบว่าจะแบบว่ามาทำงานด้วยแต่ก็โดนสาดเหมือนกัน
ใช่ ใช่ก็ก็ก็รู้สึกชื่นชื่นฉ่ำชื่นฉ่ำฉ่ำ
ฉ่ำมาก
เราเรายัง
ฉ่ำเหงื่อหรือว่าฉ่ำน้ำสงกรานต์
ฉ่ำความรักจากทุกคน
เออ
เราอยู่ในจุดที่มีใครมารดน้ำดำหัวหรือยัง
อย่าให้มีถึงตรงนั้นเลย เราชิงรถของตัวเองก่อนเลย
เออ
อ่ะอีกเรื่องนึงพี่เห็นสัมภาษณ์พีพีไหมพีพีออกมาสัมภาษณ์แล้ว
ที่บอกว่าอะไรนะคอลลาเจนอะไรหรือเปล่า
ที่บอกไม่แข่ง
คือไม่ไม่ค่อยได้ฟังมากเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ไม่ต้องฟังก็รู้แล้วว่าจะพูดอะไร
เออ
ไม่ เจฟพีพีไม่จบอ่ะพีพีไม่ยอมจบ
ผมว่า ต้องต้องต้องตอบไหมต้องต้องตอบคำถามนี้ ยังต้องตอบไหม
ได้เลยอย่างเงี้ย
เออผมว่าไม่ใช่ประเด็นแล้วอันนี้ไม่ใช่ประเด็นแล้ว
แต่ว่าเขาไม่คิดไหมว่าเดี๋ยวเขาจะอาจจะตีตื้นขึ้นมา
ผมว่าพีพีอาจจะต้อง ต้องไปสัมภาษณ์เรื่องอื่นให้มันแบบเรื่องอื่นมันดูแบบตื่นเต้นมากกว่า
ไม่แต่คุยเรื่องนี้
เออ
เราจะได้
แล้วเขาก็ไม่ยอมนะเขาก็ยังไม่ได้ยอมนะ
ผมว่าพีพีต้องยอมได้แล้วอ่ะเออมันเราต้องเข้าใจตัวเองก่อน
อืม
เราต้องมองสถานการณ์ให้ออกแล้วเราก็เห็นภาพว่าเฮ้ยเราจะแบบโดนนักข่าวถามแล้วบอกเฮ้ยอยู่คนละเจนเพราะเราไม่รู้ว่าจะตอบอะไรเงี้ย
อืม ไม่ได้ ไม่ได้เออ
แต่ว่า
แต่ว่าเราควรจะมีแบบสักนิดนึงไหมว่าแบบพอไหมพีพีต้องฟังออกแบบสุดท้ายไหมมันต้องสุดท้ายไหม
สุดท้ายให้มันจบที่ผมแล้วกันนะพีพี ก็คือ
แต่พี่พีเขาจะเอางัดท่ามาสู้นะเจฟ
เออ
โค้ชโค้ช
พีพีเขาจะเสนอตัวเหรอพี่
<laughs>
ผมก็เอ่อให้เขาลองพยายามไป
เออ
ครับผมส่วนผมก็คิดว่าอาจจะไม่ได้มีตอบโต้อะไรในศัพท์ต่อไปแล้วนะเพราะว่าผมว่ามันจบแล้ว
อืม
ศึกนี้มันจบแล้ว
ของเราไปอยู่บนอยู่บนหอคอยงาช้างแล้วของเรา
ครับผมก็ฝากเพลงพีพีด้วยครับผมเสนอตัว
เออ เออ มีคำแนะนำไหม อืม
เขาจะมีโอกาสได้มาแบบ
ใช
คำแนะนำมันอาจจะถือเป็นการขิงเขาก็ได้นะ
่
มันเปลืองแบตไม่อะพี่ พูดไปมันก็ไม่ได้ผลไงเออ
เราเราเราคิดจะเต้นแบบว่าเต้นข่มเขาบ้างไหม
ผมว่าให้พีพีเต้นไปคนเดียวดีกว่า
อืม
อ่าแปลว่าพีพีตอนนี้เราเข้าใจแล้วนะพีพีก็หวังดีเสมอเหมือนเดิม แต่ก็ไม่ใช่เรื่องนี้ เนี่ยผมขอให้ งานการงาน success นะครับผมจริงๆอันนี้พูดจริงๆนะครับผมก็จริงๆอยากให้เนี่ยสงกรานต์แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่า happy กันแล้วเราสัมภาษณ์กันเราแบบม่วนๆคักๆกันนะจริงๆไม่ได้มีอะไร
จริงๆคอนเสิร์ตตอนนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่เจฟที่เตรียมไว้
เอ่อตอนนี้น่าจะประมาณแบบหกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม หลายคนจับตามองเรื่องของ guest เกิร์ต่างๆนะ
โอ้ คักหลาย
เออ
คักหลาย
มันก็คือแบบอิ่มฉ่ำกันแน่นอน
จริงๆคือกรี๊ดแน่นอน
อ่า
ครับผมช็อตนั้นขึ้นมากรี๊ดแน่นอน
มีใครที่เราอยากจะเป่าประกาศบ้างไหมคะ
อะไรนะ
ใครที่เราอยากจะเป่าประกาศ
ไม่ป่าวประกาศเลยครับเพราะว่าอยากให้ไปลุ้นที่บนเวที
หลายคนเสียดายบัตรบัตรกดไม่ทัน
เอาถามหาเออถามหาบัตรพี่เจฟมีหลงเหลืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
ผมก็ยังหาตามหาญาติผมอยู่ <laughs> ผมก็ยังตามหาญาติผมอยู่ก็ ก็คุณแม่ก็ยังตามหาเพื่อนคุณแม่อยู่ตอนนี้ก็ได้แต่ลงในแท็กว่าเออหาซื้อบัตรของตัวเองอยู่บ้าง
เออ มีโอกาสที่แบบเพิ่มได้ไหมพี่เจฟลูก
อาจจะไม่ไม่ได้มีแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีคอนอีกอันนะอันนู้นเลย
เออ
The Kingdom อ่า
เออแบบนี้ดีกว่า
ครับผมนะฮะ
เอาวันนั้นที่ ประกาศช่วงไปแล้วเดี๋ยวเราเป็นยังไงบ้างคะที่สุดการเป็น mentor
ผมก็รู้สึกใจหายนะรู้สึกว่า มันก็แบบได้เห็นน้องๆเติบโตมาแล้วก็ได้น้องได้เดบิวต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่าหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้เดบิวต์แต่ก็เหมือนทุกคนได้เห็นน้องๆแล้วก็คิดว่าน้องๆก็จะเติบโตมาดีแน่นอน แล้วใจหาย
เรามีแบบว่าไป congrats น้องอะไรยังไงบ้างไหมคะ
แล้วก็มี after party แล้วก็ได้เจอน้องๆที่แบบอาจจะแบบว่าไม่ได้ผ่านมารอบที่แล้วอาจจะไม่ได้อยู่ในรอบนี้อะไรเงี้ยก็ได้เจอกันแล้วก็ได้แบบพูดคุยอะไรเงี้ยให้กำลังใจกันอะไรเงี้ย
พี่เจฟอวยพรสงกรานต์แฟนๆหน่อยอ่า
ครับผมก็อวยพรสงกรานต์ให้กับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับผมแล้วก็แฟนๆหรือว่าท่านใดก็ตามนะครับผมแล้วก็พี่ๆนักข่าวด้วยแล้วกันนะผมก็ขอให้ สงกรานต์นี้มีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้สงกรานต์ปีนี้เป็นปีที่ดีแล้วก็ไม่ต้องทำงานเหนื่อยจนเกินไปแล้วก็ได้นอนเพียงพอ
เจฟเมื่อกี้เจมีไนน์บอกว่าตอนสัมภาษณ์อยู่คืออยากวิ่งไปหน้าเวทีเจฟมาก
เป็น supporter ที่เจ๋งมากครับผมก็เดี๋ยวเรามีโอกาสร่วมงานกันอีก
โอเคครับพี่เจฟขอบคุณมากครับ